สวัสดีครับ ผมเดียจาก ppd Channel นะครับ วันนี้ครับผมมี Keycap นะครับจากโลกาตัวล่าสุดเลยนะครับ เป็นซีรีส์ของสิริมงคลนะครับ ชื่อว่า Mutelu Keycap นะครับ ซึ่งเซต Keycap นี้นะครับเขาจะใช้วิธีการทำเดียวกับ Art Toy เลยนะครับ ก็จะเป็น พี วี ซี ก็จะมีลวดลายที่สวยนะครับ แล้วก็สีที่สดมากๆนะครับ ตัว Keycap นะครับเขาจะมาในรูปแบบของกล่องจุ่มนะครับ เขาจะเรียกว่ากล่องจุ่มนะครับ ไม่ใช่สุ่มนะครับ ซึ่งเขาจะมีเทพอยู่สี่องค์นะครับ แล้วก็จะมีตัว rare เหมือนกัน ซึ่งจะเป็นสีทองนะครับ โอกาสคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ กล่องจะมีสีทองอยู่ประมาณ หนึ่ง กล่องประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ครับผมได้มา สอง กล่องนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะสดๆเลยว่าจะได้เป็นเทพองค์ไหนนะครับ แล้วก็จะได้ของ rare หรือเปล่านะครับ ตัว rare ซึ่งจะเป็นสีทอง โอเค ในกล่องนะครับก็จะมีเป็นการ์ดแล้วก็เป็น keycap อยู่ในซองนะครับ อันนี้ผมได้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นการ์ดของท้าวเวสสุวรรณ โลกาเขาบอกว่าการ์ดนี้สามารถใช้เล่น ไอ จี Filter ได้นะครับ ซึ่งแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีการเล่นที่แตกต่างกัน มีลวดลายที่แตกต่างกันนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ แกะกันนะครับว่าจะได้เป็นยังไง นี่นะครับ ได้เป็นท้าวเวสสุวรรณก็คือจะได้ keycap ตรงกับตัวการ์ดเลยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ ขอแกะอีกกล่องก่อนครับ อืม เป็นท้าวเวสสุวรรณ เป็นท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ มาขอแลกได้นะครับ ก็คือมีโอกาสซ้ำกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเป็นเซตอ่ะ มันมีโอกาสซ้ำกันด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ น่ารักเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดติดติดติดกันเนี่ย มันจะมีความเบียดกันเหมือนกันนะ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันเบียดเบียดนิดนึง ก็ราคาครับอยู่ที่กล่องละ สามร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ จุ่มละ สามร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ ก็เขาเปิดวางขายแล้วนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบ นี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูในช่องทางต่างๆของทางโลกาแล้วกัน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็เขาจะมีลดราคาด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้โค้ดลดได้ตามวันต่างๆนะครับ สิบห้า ยี่สิบห้า ของทุกๆเดือนนะครับ ซึ่งก็จะลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสายมูก็ลองไปจุ่มกันดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับ เจอกันกับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ